วันอาทิตย์นี้ช่อง GMM25 และoneD ถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอล Asian Women's Club Volleyball Championship 2024 Presented by EUROCAKE รอบแบ่งกลุ่มนัดแรก คู่แรก สโมสร เอ็นอีซี เรด ร็อกเก็ต คาวาซากิ ทีมแกร่งจากประเทศญี่ปุ่นนำโดย ยูกิโกะ วาดะ พบสโมสร แอลพี แบงค์ นิญ บิญ จากประเทศเวียดนามที่นำโดย เหงียนถี่บิ๊กเตวียน และคู่ปิดท้ายสโมสรนครราชสีมาคิวมินซีวีซีแชมป์ไทยลีกปีล่าสุดนำโดยออดอุมาสิทธิรักษ์และอิโนอุเอะโคโตเอะลงสนามพบกับสโมสรควายสิงแชมป์จากประเทศฮ่องกง ดูฟรีทุกแมตช์ผ่านการถ่ายทอดสดทางทีวี ช่อง GMM25 และoneD ร่วมเชียร์สโมสรไทยคว้าแชมป์เอเชีย ชิงตั๋วสโมสรโลก วันอาทิตย์ที่ 22 กันยายนนี้ เริ่มถ่ายทอดสดเวลา 15:45 น.เป็นต้นไป